สสส.สานพลังภาคีวิ่งระดับชาติ เปิดตัวโครงการ Ready to Move On Women Active Society แผนส่งเสริมกิจกรรมการวิ่งยกระดับมาตรฐานความปลอดภัย นักวิ่งหญิง ลุยนำร่อง 6 เมืองทั่วประเทศ ได้แก่ภูเก็ต ชลบุรี เชียงราย ราชบุรี อุบลราชธานี และกรุงเทพ แนวทางปฏิบัติสำหรับนักวิ่งผู้หญิง 8 Safety Active Well 1. Sleep Well พักผ่อนเต็มที่นอนอย่างน้อย 6 ชั่วโมง 2. Eat Well เลือกกินอาหารปลอดภัยและเหมาะสม 3. Drink Well ดื่มน้ำปริมาณที่เหมาะสมก่อนนอนและก่อนวิ่ง 4. Check Well ตรวจเช็คร่างกายก่อนลงแข่งขัน 5. Warm up Well ยืดเหยียดและเพิ่มอุณหภูมิก่อนเริ่มวิ่งทุกครั้ง 6. Focus Well สร้างสมาธิไม่เร่งรีบจนเกินไป 7. Plan Well วางแผนร่วมกิจกรรมล่วงหน้า 8. Train Well ฝึกซ้อมก่อนลงแข่งขัน
กิจกรรมทางกายในกลุ่มผู้หญิงเนี่ยมากขึ้นนะครับ เพื่อที่จะกระตุ้นนะครับรณรงค์นะครับให้ ผู้หญิงได้มีโอกาสในการมาร่วมกิจกรรมงานวิ่งนะครับ ซึ่งเราไม่ได้จำกัดเฉพาะผู้หญิงนะฮะก็เปิดโอกาสให้ทุกกลุ่มนะฮะเพียงแต่ว่าในงานนี้นะครับเราจะจัด บรรยากาศนะฮะหรือกระบวนการจัดงานเนี่ยที่จะเอื้ออำนวยความสะดวกทุกอย่างนะครับให้ทุกกลุ่มเพศวัยนะครับได้เข้ามามีส่วนร่วมนะฮะโดยเฉพาะในกลุ่มผู้หญิงนะครับ ซึ่งก็จากสถิติที่เราทำการศึกษาวิจัยมาเพราะว่าในประเทศไทยเราเนี่ยการมีกิจกรรมทางกายนะครับในผู้หญิงผู้ชายยังมีความแตกต่างกันอยู่เยอะนะครับนะฮะซึ่งทั้งนี้เนี่ยแสดงถึงเหตุผลบางประการโดยเฉพาะคือเราต้องมีบรรยากาศหรือสังคมพื้นที่ต่างๆเนี่ยที่เอื้ออำนวยความสะดวกให้กลุ่มผู้หญิงนะครับให้มากขึ้นนะครับ ทั้งนี้ครับผู้หญิงเองนะครับก็ต้องมีความรู้นะครับที่จะต้องเข้าใจเบื้องต้นเลยนะครับการออกกำลังกายดีต่อสุขภาพโดยเฉพาะการวิ่งการขี่จักรยานนะครับซึ่งตอนนี้องค์การอนามัยโลกแนะนำนะฮะให้ ออกกำลังกายให้ได้อย่างน้อย 150 นาทีต่อสัปดาห์เป็นอย่างน้อยนะครับแต่ทั้งนี้ครับเราก็ต้องดูปัจจัยอื่นด้วยนะครับพื้นที่ที่มีความปลอดภัยนะครับการจัดงานที่มีเสียงสว่างที่เพียงพอนะครับ ต่างๆเหล่านี้ครับเราจะเอาผนวกมาเป็นมาตรฐานในการจัดงานที่จะเอื้ออำนวยในกลุ่มผู้หญิงนะครับก็จะเริ่มตั้งแต่การจัดงาน 6 ครั้งนี้นะครับของทางผู้จัดนะครับที่เราเรียกว่า Women Active Run นะครับก็จะจัดใน 6 ครั้งนะครับในจังหวัด ใหญ่ๆของประเทศนะครับอย่างเช่นนะครับที่กรุงเทพราชบุรีชลบุรีภูเก็ตเป็นต้นนะครับซึ่งก็เชิญชวนนะครับให้มาร่วมนะครับโดยเฉพาะในกลุ่มผู้หญิงนะครับเราจะได้เจอ รูปแบบการจัดงานที่มีความปลอดภัยมีการอำนวยความสะดวกนะครับแล้วก็รักษามาตรฐานของการจัดกิจกรรมงานวิ่งนะครับซึ่งตอนนี้ครับ ในสมาคมของผู้จัดเองนะครับได้มีการจับมือเซตมาตรฐานนะครับทั้งรูปแบบระบบนะฮะโดยเฉพาะเน้นความปลอดภัยนะฮะที่จะทำให้นักวิ่งทุกคนนะครับได้เข้ามาเนี่ยมีความสุขนะฮะที่หนึ่งเลยก็คือเข้ามาแล้วต้อง enjoy เนาะออกกำลังกายร่วมกันนะฮะแต่ทั้งนี้ต้องมีความปลอดภัยได้รับการสนับสนุนที่เพียงพอนะครับก็หวังเหลือเกินครับว่างานนี้ครับจะเป็นต้นแบบนะครับในการจัดเพื่อจะตอบสนองในกลุ่มผู้หญิงนะครับและหลังจากนี้ครับจะมีการ แพร่ขยายโมเดลเหล่านี้ต่อไปนะครับทำให้ทุกๆงานครับจะเป็นงานที่มีความพร้อมที่จะเปิดรับในทุกกลุ่มวัยนะครับได้เข้ามามีกิจกรรมทางกายร่วมกันโดยเฉพาะผ่านงานวิ่งครับการคาดหวังก็คือเราอยากจะเปิดโอกาสนะครับให้ทุกๆกลุ่มนะฮะได้มี พื้นที่ในการออกกำลังกายนะครับที่เอื้อนะครับทั้งในเชิงสังคมในเชิงพื้นที่นะฮะพื้นที่กายภาพนะฮะแล้วก็เปิดโอกาสนะครับอย่างผู้หญิงเนี่ยบางทีบางคนบอกว่าอาจจะไม่มีสนามในการซ้อมที่มีความปลอดภัยเอื้ออำนวยความสะดวกต่างๆนะครับงานนี้นะครับจะเป็นต้นแบบอันหนึ่งนะครับที่จะเอื้อ โอกาสนะครับที่ให้เขาได้สมัครเข้ามานะครับเราจะมีการ จัดอย่างมีความปลอดภัยนะครับมีความ เรียกอะไรเหมาะสมที่ผู้หญิงจะเข้ามาอย่างเช่นใครจะ มีลูกนะครับมีครอบครัวมาด้วยเนี่ยทางนี้เราจะมีบริการที่พร้อมสรรพนะครับนะฮะแล้วก็ทำให้ผู้หญิงมีความมั่นใจครับว่าต่อไปนี้เนี่ยทุกๆพื้นที่นะฮะจะเป็นพื้นที่ที่เปิดรับนะฮะความพร้อมให้ผู้หญิงเนี่ยได้เข้ามาออกกำลังกายร่วมกัน
อย่างการเตรียมตัวของผู้เข้าร่วมอย่างเงี้ยครับต้องเตรียมตัวอะไรบ้างครับสำหรับผู้หญิง
ครับ ก็การเตรียมตัวที่จะเข้าร่วมนี้นะครับก็คงเหมือนกับทุกกลุ่มนะฮะว่าต้องมีความพร้อมในทั้งร่างกายและจิตใจนะครับร่างกายเนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะมาวิ่งครั้งแรกในงานนี้นะครับเราก็ต้องมีการซ้อมนะครับการเตรียมตัวนะฮะการเช็คสภาพร่างกายให้เรียบร้อยนะถ้ารู้มีความเสี่ยงบางอย่างก็ไม่ควรมาวิ่งนะครับเพราะเรา มาวิ่งเนี่ยเพื่อสุขภาพนะฮะเราไม่อยากให้วิ่งเพื่อทำลายสุขภาพหรือว่ามาสูญเสียชีวิตในระหว่างวิ่งนะต้องมีความพร้อมแล้วก็เข้ามาในงานเนี่ยก็ต้องรู้ศักยภาพตัวเองนะวิ่งได้ความเร็วเท่าไรนะฮะจะพักเมื่อไรอย่างเงี้ยพวกนี้เนี่ยมันสามารถศึกษาหาความรู้ได้ก่อนเดี๋ยวซึ่งทางเราเองเราก็จะมีการเผยแพร่ความรู้เรื่องนี้เป็นระยะระยะนะครับและที่สำคัญนะครับว่าเข้ามาแล้วเนี่ย มีความสุขแล้วเราต้องส่งต่อความสุขนี้นะฮะให้คนรอบข้างให้เพื่อนให้ฝูงนะฮะให้รู้สึกว่าเรามารวมกลุ่มออกกำลังกายกันเพื่อเราจะได้มีสุขภาพดีไปด้วยกันเราเป็น งานที่เปิดรับทุกกลุ่มวัยนะครับเพียงแต่ว่าการที่เอาผู้หญิงเป็นจุดโฟกัสเนี่ยเพื่อที่เราจะได้ออกแบบดีไซน์ให้ครบนะครับนะฮะยกตัวอย่างเช่นการสมัครนะฮะการจัดเตรียมพื้นที่นะครับหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆอะไรอย่างนี้นะครับจะตอบสนองในกลุ่มผู้หญิงซึ่งก็จะ cover ทั้งในกลุ่มผู้ชายกลุ่มเด็กกลุ่มอะไรไปด้วยครับนะฮะเพราะว่าการจัดการเรื่องพื้นที่เนี่ยสำคัญมากนะครับยกตัวอย่างที่จะไปสวนสาธารณะเนี่ยถ้าจะเอื้อกับผู้หญิงเนี่ยต้องมีอะไรบ้างที่หนึ่งเลยห้องน้ำห้องท่านะฮะต้องสะอาดปกปิดครอบคลุมนะครับเพียงพอนะครับ แสงไฟนะครับเวลาเปิดปิดเอื้ออำนวยนะฮะ หรือว่าการให้บริการเรื่อง ความปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอันนี้ต้องคำนึงถึงตอนนี้นะครับหลายๆสวนเนี่ยเริ่มเอาเรื่องนี้เข้าไปปรับนะครับสังเกตว่ามีการออกแบบเฉพาะเลยนะครับนะฮะมีปรับรูปแบบการ maintenance อะไรต่างๆนะครับซึ่ง ถึงแม้ว่าจะมีแล้วแต่ยังไม่เพียงพอนะฮะหลักการแนวคิดนี้ต้องขยายกันไปแล้วช่วยกันพูดช่วยกันกระตุ้นนะครับผมว่าจะทำให้พื้นที่เหล่านี้เนี่ยมันจะเป็นพื้นที่ให้เหมาะกับผู้หญิงได้เข้าไปทุกวันไม่ใช่เพราะงานวิ่งแค่อาทิตย์ละวัน2วันนะแต่เราอยากให้ทุกๆวันเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ใครๆก็เข้าไปได้แล้วก็ได้มีความรู้สึกคล้ายกันนะฮะแล้วเราก็จะได้มีอะไรมีกิจกรรมทางกายที่ มีสถิติที่เทียบเคียงกันได้ระหว่างกลุ่ม ในทุกๆกลุ่มนะครับเข้าที่ผ่านมานะครับตลอด10ปีเราเห็นเลยว่ามีการเติบโตขึ้นอย่างชัดเจนโดยเฉพาะงานวิ่งนะครับสมัยก่อนเนี่ยทั้งปีเราอาจจะจัดกันอยู่สักประมาณ200นะครับช่วงที่บูมมากๆนี่คือช่วงก่อนโควิดเนี่ยนะครับขึ้นไป 3,000 ครั้งต่องานนะบางอาทิตย์นี่แน่นเลยนะครับแต่ช่วงโควิดเราเจอมาตรการต่างๆก็สถิติก็ลดลงมานะครับแต่ตอนนี้ครับสถิติโควิดดีขึ้นแล้วเรามีการเปิดเมืองมีความพร้อมเนี่ย ดูจากแนวโน้มแล้วสูงขึ้นเราคิดว่าถ้าเราออกแบบระบบได้อย่างดีนะฮะมีแรงกระตุ้นนะครับ มีความพร้อมในเชิงพื้นที่อะไรต่างๆเนี่ยสถิติมันน่าจะกลับมาเหมือนเดิมช่วงก่อนโควิดและอาจจะมากกว่าเดิมแต่ทั้งนี้นะครับเราก็ต้อง take concern ในเรื่องความปลอดภัย นะครับหรือว่าวัฒนธรรมสังคมรูปแบบใหม่ต่างๆที่จะเปิดพื้นที่ให้ทุกเพศวัยเข้ามานะครับซึ่งก็ต้อง ฝากทางพี่น้องทั้งหลายนะครับว่าให้เน้นถึงความสำคัญนะครับว่าเราอยากจะมีร่างกายที่แข็งแรงเนี่ยนะครับความรู้อย่างเดียวไม่เพียงพอนะสังคมนะรอบข้างคนด้วยกันเนี่ยต้องช่วยกันกระตุ้นนะฮะแล้วภาครัฐเองก็ต้องสนับสนุนนะฮะให้เกิดเป็น Active Society นะฮะแล้วพวกนี้เราจะเห็นว่าพวกเราจะมีอายุยืนนะสุขภาพดีนะมีความสุขไปด้วยกันคนจะมีออกกำลังมีสุขภาพดีได้เนี่ยนะครับการออกกำลังกายมีส่วนสำคัญนะฮะสสเองเนี่ยเราทำงานหลายส่วนนะครับกิจกรรมแรกเลยก็คือการกระตุ้นรณรงค์งานวิ่งงานจักรยานงานกีฬาต่างๆอันนี้เป็นพื้นฐานแต่ทั้งอย่างเดียวไม่พอนะครับการจะกระตุ้นให้คนไทยได้มันต้องมีฐานวิชาการนะฮะที่เพียงพอมีงานวิจัยมีอะไรนะฮะมีสังคมที่เปิดรับความคิดเห็นต่างๆเข้ามานะครับเพื่อจะกระตุ้นด้วย ให้พวกเราเนี่ยได้มีโอกาสขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวร่างกาย นะครับก็ต้องฝากว่ากิจกรรมนะฮะหลายๆเรื่องเนี่ยมันดีทั้งนั้นนะฮะแต่เพียงแต่ว่าต้องกระตุ้นกันบ่อยๆนะครับเพื่อที่เราจะได้ไม่เบื่อเนาะมีลูกเล่นใหม่ๆออกมานะครับแล้วก็ที่สำคัญเป้าหมายคือเราต้องสุขภาพดีครับ Women Active Run ครั้งนี้นะครับจะจัดทั้งหมด6ครั้งนะครับในจังหวัดนะฮะอย่างเช่นกรุงเทพราชบุรีชลบุรี อุบลนะครับภูเก็ตนะครับ ทั้ง6ที่นี้นะครับก็จะกระจายทั่วทุกภูมิภาคนะฮะจะเปิดโอกาสให้พี่น้องที่อยู่ต่างจังหวัดได้เข้ามานะครับนะฮะเข้ามาร่วมกิจกรรมมีประสบการณ์ดีๆแล้วก็เราจะได้ถ่ายทอดประสบการณ์ความรู้ลักษณะการจัดงานนะฮะทั่วไปนะครับแล้วก็รักษากระแสเหล่านี้เอาไว้นะครับ เพื่อจะกระตุ้นให้คนเนี่ยรู้สึกว่าอยาก active ตลอดเวลานะครับก็เรียนเชิญนะครับติดตามข่าวได้เลยนะครับในงาน Women Active Run นะครับ